พี่น้อง ย่างมาทะเล ย่างมาเบิงบักหอยพี่น้องมึงเด้อ มันอยู่จั่งซี้เลยแหม งามงามมึงบักหอยนางรม หอยนางรมเดนมาร์กพี่น้อง หลายแฮง นี่ พี่น้องจะเบิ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 งนี่มันตั้งอยู่จั่งซี้แหม แนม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 พี่น้องแนม ป๊าดหลายหลายคักหลายเนี่ย เออ ละละละพี่น้องละ ละ ละมีแต่หน่วยใหญ่ มันอยู่เป็นแบบ มันอยู่เป็นอันนั้นเลยแหมพี่น้อง พี่พี่พี่ พุ่น จะเบิ่งเด้อพุ่น ถ้าแนมมึงนี่ดิอะมันอยู่ใต้อันนี้หลายแฮง อยู่ในทะเล ในทะเลเดนมาร์กพี่น้องข่อยก็บ่ได้เตรียมชุดมา มึงพี่น้อง หลายหลาย นี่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 มันหมดนี่พี่น้องนี่นี่ นี่แม่นมันหมด นี่ มีแต่บักหอยพี่น้องเอ้ยบักหอยนางรมหลายคักหลายเนี่ย มึงเด้อพี่น้องเด้อ พี่ แม่นมันหมดพี่น้องโอ้ยอันนี้เน่าแล้ว อันนี้เน่า พุ่น หลายแฮงพุ่น หลายคักพี่น้อง เต็มมาโลด หลายคักหลายเนี่ยอุ้ย อันนี้ลงมาไกลๆนึง อันนี้ยังไงนี่ ข่อยไปเตรียมชุดมาพี่น้องเอ้ย ข่อยก็เลยย่านเปียกเนี่ยจักหน่อย มึงมึงมึงอันนี้ก็เก็บมากองไว้ อันนี้ส่งเน่าเน่าหม่องนี้ แต่ว่าทางนี้ทางนี้กินได้นี่พี่น้อง อันนี้ก็แม่นเด้นี่พี่น้องนี่ นี่ นี่ นี่พี่น้องละ มีแต่บักหอยพี่น้อง โอ้ย เก็บบักหอยก่อนเด้อพี่น้องเด้อพุ่น บรรยากาศเดนมาร์ก หอย หอยหลายแฮง